ก็โอเค สวัสดีวันนี้มันอยู่ในเกม Metal Gear Solid ไม่รู้ได้ยินเสียงกันไหม เร่งความเร็วเลยดีกว่าออกมาแล้ว เสียงไม่มีหรือไงวะ ช่างแม่งเหอะ โอเคเลย เริ่ม เอา easy ไปเลย เกมมันเล่นยากผมลองเล่นแล้ว ก็เราโคตรบางเลย เดวิดเฮเตอร์ เพราะเขาคือ Solid Snake ไม่รู้คุณรู้จักไหม ตอนนี้เราคือสายลับที่เข้ามาสืบ เฮ้ยไม่ใช่ดิก็คือสายลับ ใช่สายลับ ใช่ก็คือสายลับอะ สายลับที่เข้ามาสืบคดีในโรงน้ำปลาเว้ย อันนี้เป็นโรงน้ำปลาคู่แข่งนะเว้ย โรงขายน้ำปลาของคู่แข่ง เขาจะมาสืบสูตรวิธีการทำงานของโรงน้ำปลาร้านนี้ ใช่น้ำปลา โอเครีบกำลังขึ้นไปแล้ว มันต้องมีอะไรบางอย่าง เฮ้ยสเน็ก ฉันรู้คุณได้ยินฉันไหม ใช่ทุกอย่างเคลียร์ นายต้องขึ้นไป ไปสืบไม่ได้ว่า มันใช้สูตรเลยในการทำน้ำปลาวะ ใช่นายต้องไปจับมาให้ได้ คือประมาณว่า บริษัทนี้คือนี่คือเจ้าของบริษัทของ อันนี้คือบริษัทปตท.นะครับ ที่ทำน้ำปลาครับแล้วส่งสายลับมาสืบไงว่าบริษัทนี้ใช้สูตรอะไรอะไรเงี้ย คือเราอยู่บริษัทปตท.แล้วบริษัทปตท.ส่งสายลับ บุกเลยวะช่าง บุกร้านคู่แข่งอะเอาไงบุก โรงงานคู่แข่ง อ่ะล้อเล่นผมตัดแต่งเรื่องเองแหละ คือเราคือสายลับมาสืบอะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับแผนการก่อการร้ายของประชาชนไอ้ของตัวร้ายของเรื่องอะ ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องหรอก นั่นมันมาแล้วมาแล้ว พัช
นำมาแลกหอมแดงกระเทียมกันได้นะครับ
ไม่รู้ตัวแล้วโอ้ตาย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 แตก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  เออแตกแตกเดี๋ยวมันเล่นยากจังวะ
อยากได้หอมแดงกระเทียม
ตาย game over
3 กิโล100 บาท สนจิตสนใจอยากได้หอมแดงกระเทียมนะครับ หอมแดงโลละ4 บาท 3 กิโล100 บาท
เมื่อกี้แพ้ อะไรคือนี่ นั่นเดินไปนู่นละ มันจับได้แล้วผมอยู่นี่ ผมพลาดเอง ผมไม่เคยเล่นภาคนี้ครับเคยเล่นแต่ภาค3ระบบการควบคุมก็คล้ายภาค3แต่ต่างกันแค่มุมกล้อง ผมเคยเล่นแต่ภาค Peace Walker ไม่รู้คุณรู้จักไหม Metal Gear Solid Peace Walker เกมเก่าทั้งนั้นเฮ้ยนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันไม่เห็นมันไม่เห็น ออกซิเจนเรามีจำกัดนะครับหลอดข้างบน ต้องไปทางไหนเนี่ย อยู่นั่นอยู่นั่น นั่นไง ตาย อยากรู้มันมีสูตรอะไรใช้ได้บ้างวะ บอกเชี่ยภาคนี้เล่นยากชิบหาย มันบอกว่าโหมด Infinite Hearts หรืออะไรก็ได้อะ จะช่วยให้มันเล่นง่ายขึ้น โอเคโอเค โอเคมันให้เราขึ้นลิฟต์ ลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้น เฮ้ยอุ๊ชอุ๊ชอุ๊ช แกจะตายไม่ได้นะสเน็ก มึงห้ามตายอีเหี้ย ไอสัตว์เอ้ย มาต่อกันเลยเมื่อกี้แม่ง กวนกันนิดหน่อย ไม่สิไม่สิมันมาทางนี้แล้ว ผมโดนล้อมนั่นๆรีบลงมาแล้ว ฮึบจับจับปัก วิ่งก่อนนี้ติดตันตันตันไอ้เหี้ยกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายเหี้ย มันต้องมีเหนื่อยกันบ้างแหละมันต้องมีหัวร้อนกันบ้างเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย โอเซนอสโอเซนอสพ่อมึง ถ้าเล่นเกมนี้ไม่หัวร้อนคุณนับถือเลยเหี้ย แอบขึ้นได้แล้วเมื่อกี้ ก็จะผ่าน นี่แค่ด่านแรกนะเนี่ยแต่รู้จริงด่านต่อไปมันจะขนาดไหน มาแล้วเขาคือสเน็ก ใช่สเน็ก Metal Gear Solid
It's Snake.
สเน็กสเน็ก ข้ามแม่งเลย ไอ้สนเนื้อเรื่องวะ โอเค
Behind D. Colonel, what's a Russian gunship doing here?
ข้ามเนื้อเรื่องแม่งเลย เมื่อไหร่เขาจะพอใจสักที
The bright dot in the middle.
ฉันรอนานแล้วนะเนี่ย
Snake, you're right
โอ้โหเนื้อเรื่องมันยาวจัด โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนพอ